ขออนุญาตบันทึกภาพครับ
ตลอดหนึ่งปี นะครับที่ที่ไม่ได้ทำงานที่นี่ นะครับผม เห็นว่าในพื้นที่เรานั้นเนี่ยปืน นะครับอาวุธปืนเนี่ยมันถูกเคลื่อนที่ได้ง่ายเกินไป นะครับโดยขาดการ ดูแลจากพื้นที่ตำรวจในพื้นที่ นะครับ วันนี้ผมเลยจะมาพูดเรื่องนี้โดยเฉพาะและอยากให้ขับเคลื่อนทันทีนะครับ ผมประชุมสั้นๆง่ายๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่นักรบ PowerPoint นะครับผมจะทำเลย นะครับ สามารถครองถนนแล้วก็พื้นที่สาธารณะให้ได้ นะ นะครับที่พูดวันนี้ผมเน้นปืน อาวุธทุกประเภทนะครับแบงก์กันอะไรก็ตาม ส่วนมากมันจะมาคู่กัน นะครับ เอาแบบเด็กๆเลยวิธีการครับต่อครับ วิธีการนะครับ ผมอยากให้ทุกโรงพักนะครับทุกโรงพัก ไปดูการวางการจัดกำลังนะครับซึ่งพวกเราเนี่ยจะจัดกันทุกสิบห้าวันถูกไหมครับ รอบนี้ปรับได้ปรับเลยนะครับ ตำรวจที่ มีภารกิจบนโรงพักนั่งอยู่ในห้องแอร์ ไม่จำเป็น เอาลงพื้นที่ให้หมด รถไม่พอเดินเท้า ผมพูดแค่นี้เข้าใจนะครับ ตลนะครับท่านผบตรนโยบายชัดเจน จะมีภารกิจเรื่องต่างๆน้อยลง รับโทรศัพท์ ขอให้ตำรวจที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นผบหมู่ปราบปรามลงไปทำหน้าที่ปราบปรามให้ตลปรับหรือตลสั่งผบพูดชัดเจนนะครับเมื่อวานท่าน พูดกันในวงอาหารแล้วก็นั่งคุยกันชัดเจน จากนี้ไปงานธุรการงานต่างๆจะน้อยลง